เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชยพล สท้อนดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจตุจักรหลักสี่กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับวันนี้ขอรบกวนระยะเวลาสั้นๆนะครับผมมีเพียงสองประเด็นนะครับก็อาจจะซ้ำกับท่านสมาชิกก่อนหน้านิดนึงนะครับผมแต่พอดีมันเป็นประเด็นที่เรียกว่ากระตุกจิตสะกิดใจมากเลยนะครับกับเรื่องของลูกหนี้นะครับลูกหนี้ของกองทุนน้ำบาดาลที่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านค้างชำระมาตั้งแต่ปี สี่สิบแปด ถึงปี หกสิบสี่ นะครับผมมีทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย คือมันเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับผมแล้วก็มันทีนี้คือมันไปกระทบเรื่องของเงินของตัวกองทุนด้วยเพราะว่าเราจะต้องมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับซึ่งตามอัตราที่เห็นเขียนไว้ในรายงานนี้นะครับคือคนที่ค้างระยะเวลาชำระเนี่ยเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงหนึ่งปีเนี่ยจะเผื่อไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหนี้แล้วก็คนที่เกินกว่าหนึ่งปีเนี่ยก็จะต้องเผื่อไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของหนี้นะครับทีนี้คือค่าเผื่อหนี้สงสัยที่จะสูญเนี่ยมีการเผื่อไว้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสาม ล้านเลยนะครับ คือจำนวนหนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วก็เผื่อไว้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสาม ล้านแสดงว่าก็เกินหนึ่งปีกันมาทั้งหมดนะครับเป็นเรียกว่าเป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระมานานมากผมเลยอยากทราบนะครับว่ามีแผนที่จะทวงหนี้ยังไงบ้างหรือมีแผนที่จะหารายได้ตรงนี้เข้ามายังไงบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ต่อไปผมกลัวว่ามันจะไม่ยั่งยืนต่อตัวกองทุนสักเท่าไหร่นะครับต้องขอบอกว่า ผมยืมเงินมาซื้ออาหารเที่ยงจากเพื่อนนี่ยังโดนทวงหนี้โหดกว่านี้เลยนะครับผมในประเด็นที่สองนะครับก็ มีเรื่องที่ผมเรียกว่า เห็นแล้วก็สะกิดใจเหมือนกันนะครับคือเรื่องของหมายเหตุที่ผู้สอบบัญชีได้เขียนไว้นะครับคือหมายเหตุประกอบการเงินข้อที่สิบสามเรื่องของเงินรับรอการตรวจสอบในวันที่สามสิบกันยายนปีหกสี่นะครับจำนวน สิบห้าจุดแปด ล้านที่หน่วยงานไม่สามารถหาหลักฐานเกี่ยวกับเงินรับรอการตรวจสอบให้ตรวจสอบได้ทำให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยไม่สามารถใช้วิธีการตรวจสอบอื่นให้เป็นที่พอใจกับรายการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเงินรับรอการตรวจสอบได้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าจำเป็นต้องปรับปรุงรายการที่เกี่ยวข้องใดบ้างจำนวนเท่าใดคืออันนี้ผมอยากทราบ รายละเอียดนะครับคือเงิน สิบห้าจุดแปด ล้านนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นจำนวนจำนวนมากที่หลักฐานไม่น่าหายไปไหนได้นะครับมันไม่ใช่ใบเสร็จที่ไปซื้อน้ำเจ็ดบาทแล้วก็เผลอทำหายไปอย่างเงี้ยนะครับคือ สิบห้าจุดแปด ล้านเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเลยอยากให้ท่านผู้ชี้แจงนะครับช่วยชี้แจงหน่อยว่าเงินตรงนี้คือเงินอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วมันหายไปไหนแล้วเราจะสามารถตรวจสอบมันได้อย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดมันยังมีข้อนี้อยู่ในรายงานอยู่นะครับมันก็เหมือนการบ้านที่ยังทำไม่เสร็จแล้วเอามาส่งครับเพราะมันขาดไปช่องหนึ่งเผลอๆนี่อาจจะต้องปรับงบปรับอะไรกันอีกเต็มไปหมดเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเชิญ